เล่นเล่นเมดง่ายๆเล่นแค่เนี้ยพอแล้วแล้วมันก็ด่าไม่ได้ด้วยเพราะว่ามึงทำอะไรไม่ได้ไหมมันเป็น kahlii อะ
Hey yo, what the
อ้าวเยี่ยวแตก คลิปไม่ทำเลยคลิปไม่ทำเลย มึงเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่ดี เฮ้ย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 กลับดิ เฮียไม่กลับจริงเลย
อะไรโซโล่ ไอ้พวกโซโล่เอานะด่าแม่นะ ว่าถอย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 มาเลยมาถอยไอ้เหี้ยเจ๊งพลังไม่เขา
ฮะอะไรมึงพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรอะ พูดอะไรอะมึงจะด่ากูกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
กูไอ้ปากไอ้เหี้ยอะไรมึง
เอาก็ฟังไม่รู้เรื่องไงควายแล้วไปรอเฮียยังไงโง่ Toro มันตายแล้วมึงอยู่ข้างบนไอ้ควายไปยืนทำเฮียอะไรยืนไปมึงได้ฆ่าป่ะมึงก็ไม่ได้ฆ่าไอ้ควายแล้วไปยืนทำเฮียอะไรมึงปัญญาอ่อนเหรอแล้วก็แพ้นี่ไงควายไปยืนทำควายอย่างนั้นน่ะเป็นเฮียอะไรบ้าฮะมึงเป็นอะไร เนี่ยมึงตีดิ ยืนรอเฮียแพ้แล้วไอ้ควาย ตีดิมึงตีดิ มึงตีเกมหน้าไว้ มีเทคนิคบอกแล้วถ้ากดโซโล่แบบเนี้ยน้องๆเล่นเมดนะครับเล่นไม่ยาก น้องๆเอาตัวที่มันแบบว่า เอ่อทำอะไรก็ได้ที่มันแบบ ไม่ไม่ต้องเข้าถึงตัวไกลๆพอเป็นตัวหวังดี นะครับอยู่ห่างๆห่วงๆ ไป เนี่ยเคลียร์คลิปเร็วนะครับ kahlii ดวงที่สิบแปดครับดวงที่สิบเก้าดาวนี้สิบสิบเก้าสิบเก้า เอาตายเลย เนี่ย first blood ไปว่า อย่ายอมแพ้ โดยที่ยังไม่ต่อสู้ อย่ายอมแพ้ เล่นเล่นเมดง่ายๆเล่นแค่เนี้ยพอแล้วแล้วมันก็ด่าไม่ได้ด้วยเพราะว่ามึงทำอะไรไม่ได้ไหมมันเป็น kahlii อะ
Hey yo, what the fuck?
มันก็ต้องรู้ไงว่า kahlii มันเล่นมันเล่นได้แค่นี้ มันมันทำอะไรได้ไม่มากไปกว่าไปกว่านี้แล้วเพราะมันต้องสตันรวมตัวแล้วไงกูมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันตีมังกรแล้ว ลาด ว้ายพันนิดเฮียอะไรเนี่ยพันนิดคมเกินน้องชาย ตายไม่ต้องห่วงอยู่ห่างๆพอเนี่ยไหมเวลาเรา เล่นเมดอะกูจะเล่นแต่ kahlii นะเว้ยคลิปหมดยังอะหมดแล้วหรอไม่มึงเคลียร์ไว เอาเลย ใช้เลย เฮ้ยสวยนะสวยนะเนี่ย สวยเลย โอ้โอ้โอ้ยเหี้ย โอ้ตายไว้เหี้ยมึงไม่รอดหรอก เนี่ย ไม่มีใครด่ามึงเว้ยเพราะมึงเนี่ย คือมันมันก็ด่าไม่ได้เห็นไหมถ้าเป็นเมียตัวอื่นแบบไม่ยกว่าสตันเด้ไอ้สัสสตันเด้คุยอ้าด่าไม่ได้ครับเพราะมึงทำอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยมึงทำอะไรไม่ได้แล้วมันได้แค่เนี้ย อ๋อตายนะน่ะตายเองเลยเห็นไหมไม่มีใครพิมพ์ด่าครับถ้าเป็นตัวอื่นนะ เขาเด้ยืนดูเฮียอะไรควายปัญญาอ่อนไม่เข้าใจว่าแหวนมันจะวิ่งมันจะวิ่งมาชนอันตีกูทำไมวะเนี่ยตายเองเลยแอค อ้าวเยี่ยวแตกเยี่ยวแตก and enemy and hand taffy เด่นสตันโอ้โหแม่งโดนผลักคู่ คลิปไม่ทำเลยคลิปไม่ทำเลย เฮียอะไรวะเนี่ย คนกำลังมาเลยไอ้เฮียอยู่ดีมึงทำกระตุกเลยโอ้เซิร์ฟเวอร์ ควายกำลังตึงเลยคอยสองตัว ตอนนี้ kahlii คอสองตัว จะได้ยืนเพื่อเป็นเกียรติให้กับเอ่อแมนเชสเตอร์ โดนไปเจ็ดนะครับ สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้เจ๊ อ้าวไอ้เหี้ยเน้นๆเลยนะ กระโดดเสี่ยวนะ โอ้แหวนมันตีโคตรแรง ตีแหวนดิตีแหวนดิ เออ ตีแหวนดิแหวนมันตีแรงอะ ช่วยเจ็ดตัวแล้ว อุ้ยศูนย์เจ็ดอยู่ตอนนี้ ยืนทำความเคารพเพื่อเป็นเกียรติให้กับแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด เอาเด้ โอ้มัน เออ ก็คิดอยู่ว่ามันจะไม่แตกจริงหรอวะ อ้าวแตกหมดเลย แตกสี่แตกสามแตกสาม มันตีดาร์ก เฮ้ยอันตีเคลียร์บูเหรอ โอ้ไม่ได้ เอ้ากูคิดว่ามันตีแหละนะเว้ยแม่งไม่ตี
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตีไม่ได้หรอก ดาร์กยังไม่มาเลยต่อให้มาก็ตีไม่ได้หรอก อู้เหี้ยโคตรแรงดูดิ ไอสัตว์โดนแบบเน้นๆเลย โอ้โหลิงกูตายคุยเฮ้ยล็อกขาล็อกขา เอ้าโดนกูได้ไงวะ ไอ้เหี้ยรอดไปนะมึง เดินส่วนทางไปอะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยเหี้ยโดนทีเดียว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ถอย
ไปเอาดิ เอาหน่อยน้องๆโอ้ยจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยจะตายแล้วอ่ะแม่งรอดอีกแล้วอ่ะครับทำอะไรกันวะเนี่ย อ่ะวอลแข่งละ เส่งเป็ดเลยวะ เฮ้ยเอานี้กว่า เอานี้กัน
โจมตี วอลไฮ
มึงเอาดิ
ถอย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดี
ถอย
เฮ้ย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 กลับดิ เฮียไม่กลับจริงเลย เดี๋ยวนะแล้วลิง แล้วอะไรอะอะไรอะไรคืออะไรคือลิงไปยืนตรงนั้นวะ แล้วมึงไม่ถอยวะลิงคุยเอ้ย Toro มันก็ตายแล้วชิบหายอะไรอะต้องนานอะ
อะไรโตโร่ ให้พวก Toro เอานะดาแม่นะ ว่าถอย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 ไปไหนมาถอยไอ้เหี้ยเจ๊งหลังก็เขาเลย
ฮะ
เล่นเมก
อะไรมึงพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรอะ พูดอะไรอะมึงเอาภาษากลางดิกูฟังไม่รู้เรื่อง มึงจะด่ากูกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
กูตัดไอ้เหี้ยอะไรมึง
เอาก็ฟังไม่รู้เรื่องไงควายแล้วไปรอเฮียยังไงโง่ Toro มันตายแล้วมึงอยู่ข้างบนไอ้ควายไปยืนทำเฮียอะไรยืนไปมึงได้ฆ่าป่ะมึงก็ไม่ได้ฆ่าไอ้ควายแล้วไปยืนทำเฮียอะไรมึงปัญญาอ่อนเหรอแล้วก็แพ้นี่ไงควายไปยืนทำคุยอย่างนั้นน่ะเป็นเฮียอะไรบ้าฮะมึงเป็นอะไร เนี่ยมึงตีดิ ยืนรอเฮียแพ้แล้วไอ้ควาย ตีดิมึงตีดิ มึงตีเกมหน้าไว้ กูบอกแล้วให้ถอยมาตั้งนานไอ้โง่ไปยืนรอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอตรงนั้นน่ะไอ้ควาย ไปเรียกพ่อมึงมาและรีบตัดริบบิ้นมึงจะรีบกลับบ้านไอ้ควาย ไปยืนรอทำเฮียอะไรไอ้ควาย แม่งโคตรหงุดหงิดเลยไอ้เฮีย Toro มันไปตายแทนแล้วมึงก็กลับมาดิมึงก็ไปยืนรอไงโง่มึงยืนรอจนมันไปปิดมึงอ่ะไอ้สัตว์ แล้วพูดเฮียอะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนไอ้เฮียฟังไม่รู้เรื่อง วาย โอ้เฮียอะไรวะเนี่ย ปัญญาอ่อนเนี่ยกู เอ็ม วี พี มึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เกี่ยวเหี้ยเพื่อนมึงอยู่ข้างล่างเนี่ยสองตัวไอ้ควาย มึงไปแหลมแล้วมึงไม่กลับบ้านไอ้เหี้ยโอ้ โง่ชิบหายควายมึงเอาไปนิ้วกลางไอ้สัตว์หัวร้อนไม่ว่านะมึงพูดคุยก็ไม่รู้กูฟังไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย ไปตัวเยี่ยวมึงอะ พูดก็ไม่รู้เรื่องแล้วขยันพูดด้วย คุย ไป ไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนมาเนี่ยไอ้สัตว์แล้วขยันพูดด้วยนะพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้กูฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยเล่นอย่างควายเหี้ยมีหน้าหัวร้อนกูไม่ไม่เกินไงเออ Toro Toro พ่อมึงไอ้เหี้ยก็ Toro มันตายไงมึงก็ต้องกราบไอ้เหี้ย มึงจะไปรอเหี้ยอะไรควายแล้วมึงก็ไปตีไอ้เหี้ยแวน แม่งก็เสือกตายเองด้วยโอ้ปัญญาอ่อนไอ้ควายมึงจะมึงจะด่าคนอื่นมึงไปด่ากลางๆ ไอ้สัตว์ภาษาเหี้ยฟังไม่รู้เรื่อง
รวมตัว